ได้โอเคก็เริ่มกันเลยเนาะขอ share screen นะพี่นะ
ครับเอาเลยครับเอาเลย
ปึ๊บ โอเคนะครับก็ ตัว เริ่มกันที่ตัว SICT ก่อนเลยนะพี่
ไอตัวนี้มันขึ้นมาแรง
ตัวนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็PE
อืม
ก็ประมาณ30กว่าเท่านะขึ้นมาโดยตลอด
เออ
วันนี้ก็คือจะเป็นหุ้น tech หมดนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยสินค้าไม่ค่อยเหมือนกัน
ใช่ใช่ อืม
สักเท่าไหร่
อืมอืม
SICT เนี่ย จะเป็นผลิตพวก RFID นะครับไอ้พวกชิปที่มัน
ครับ
เป็น เคยแบบแตะบัตร BTS อะไรเงี้ยก็เป็น RFID
อ๋อที่เราไปขึ้น BTS แตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยนะ
ประเภทหนึ่งนะครับ ใช่ใช่ใช่ก็คือมันเป็นใช้สัญญาณโทรศัพท์อะพี่
อืมอืม
นะครับก็ ของ SICT เนี่ยนะ ธุรกิจเขา จะมีอยู่3ส่วนนะครับแต่ก็คือเป็น
ครับ
RFID ทั้งหมดนะครับก็คือเป็นพวก ทะเบียนสัตว์ไอ้พวกนี้มันจะแบบห้อยคอวัวอะไรเงี้ยเขาก็จะนับได้เลยมีวัวกี่ตัวอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็กลุ่ม auto นะก็ใช้ บางทีก็ใช้ใน กุญแจ
รีโมทอ่ะ
รถอะไรเงี้ยก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลุ่ม IoT ต่างๆเนี่ยก็รายได้คือประมาณหารกันนะครับแล้วก็โตแทบจะ
ครับ
ทุก segment เลยนะครับ
อืมอืม
ต้องเรียกว่าโควิดทำอะไรเขาไม่ได้ด้วย
อืมอืมอืม
นะฮะ คิดดูฮะโควิดชิปยังขาดแคลนพี่เขายังโตได้
<laughs> เออใช่ป่ะ
แล้วถ้าเกิด <laughs> ช่วงนี้ชิปมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะโตได้ขนาดไหน
อ๋อนี่คือ
ตลาดก็คิดประ
โอเคเข้าใจ
มาณนี้นะครับราคาหุ้นก็เลยพุ่งเอาพุ่งเอานะฮะ
อืมอืม
เนี่ยแล้วก็เขาก็ลงทุนขยายกิจการตลอดนะวิธีดูก็ พวกที่ดินอาคารอุปกรณ์ใหญ่ขึ้นไหมหรือว่ารวมสินทรัพย์เนี่ย ใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะก็คือ
อืมอืมอืม
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับหนี้สินก็ไม่มีนะครับรายได้ก็โตทุกปีนะครับ
ครับ อืมอืม
จาก62มาเป็น65เนี่ย รายได้โต2เท่าเลยนะพี่ <laughs> กำไรนี่ก็โตแทบจะ
อืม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 
3-4 เท่าตัวกันเลยทีเดียวนะ
อืมอืม
ก็ถือว่าเก่งมากนะ แล้วก็ <coughs> ขนาดชิปไม่มีบอกว่าต้องซื้อแพงด้วยนะ
โอ้อัด อืม
อัตรากำไรขั้นต้นนี่คือยัง50กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ
อืมอืมอืม
กำไรสุทธิก็20กว่าถือว่า ใช้ได้
ครับ
พอตลาดเห็นก็โตแบบนี้ก็เลยเอ้าเฮ้
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
บทวิเคราะห์ก็มองว่าโตต่ออีกนะฮะ
โอเคโอเค
ก็วิ่งเลยวิ่งกระจายเลยนะครับ
คือมีเหตุผลในการขึ้นราคามีเหตุผลในการขึ้น
อันนี้จะเป็น ใช่แล้วก็งบก็ support ด้วยนะพี่
อืม อืม
แล้วก็ ไอ้ RFID ก็ยัง RFID IoT พวกนี้ยังไปได้อีกไกลเลยนะฮะ ทีนี้มันจะมีกลุ่มที่ทำคล้ายๆกันก็คือเป็นที่ปรึกษา
ครับ
นะครับ ตัว BE8 BBIK นะฮะ IIG
ครับ
DITTO
อืมอืม
นะฮะ DITTO นี่ก็ แต่สินค้าคนละแบบนะพี่นะ
เออเออ
มาดู BE8 ก่อนนะอันนี้ก็วิ่งมาแบบกระจุยกระจายเหลือเกินนะครับ
ครับ อืม
PE 98 เท่าเท่านั้น <laughs> เล่นอะไรกันขนาดนั้นนะฮะ
อันนี้แพง30 ยังพอรับได้นะ30ยังพอรับได้นะ
อันนี้แพง อันนี้ 90 ฮะนะฮะ
อืม
<coughs> รายได้มาจากไหนฮะก็ BE8 เนี่ยจะเป็น consult หลักๆเป็น consult นะ
ครับ
คือแบบ consult แหละนะครับ 49% ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือ consult เสร็จก็ทำซอฟต์แวร์นะเช่น
อืม
ทำ license ซอฟต์แวร์นะฮะหรือว่าไปดูพวก จัดหาบุคลากรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็คือถ้าพูดถึง consult กลยุทธ์ธุรกิจนะฮะก็ตัวเนี้ยนะครับก็จะมาค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
โอเค นะฮะ ดูก่อนว่าถูกบริษัทไหมนะฮะ โอเคอันนี้ BE8 นะถูกต้องแล้วนะครับ
ดูงบมันหน่อยดูงบมันหน่อยมันโตไหมมันกำไรขั้นต้นดีไหม
คือถ้าเป็น consult เลยเนี่ยสินทรัพย์จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะหลักๆจะเป็นต้นทุนบุคลากร
โอเค
ซะมากกว่านะฮะแล้วก็
อืมอืม
แสดงว่านี้มีเครดิตพอสมควรนะเพราะว่าลูกหนี้โผล่ขึ้นมาเพียบเลยนะฮะ
อืมอืม
จาก17ล้านขึ้นมา360กว่าล้านนะฮะ
อืมอืม
ถือว่าค่อนข้างเยอะนะหนี้สินไม่มีหนี้สินมีก็แบบ
ครับ
มีน้อยมากนะ
อืมอืม
ก็ไม่น่าตกใจอะไรนะครับ รายได้ฮะ300 ปีเนี่ยขึ้นมา800ล้านนะฮะแล้วก็
อืมอืม
กำไรนะฮะกระโดดขึ้นมาเป็น138
ครับ
อันนี้คือถือว่า โตแบบโหดมากนะครับแล้วก็
อืม
gross margin นะฮะมี drop ลงเล็กน้อย net margin ก็อยู่ที่ประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ
อืมอืม โอเค
แล้วก็แต่ความยากของอันเนี้ยนะครับก็คือ เราจะประเมินค่อนข้างยากหน่อยว่าเอ๊ะช่วงนี้จะมีงาน consult เข้ามามากเข้ามาน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นะครับ คือลักษณะงบมันจะเหมือนออกแนวแบบรับเหมานิดนึงนะฮะรับเหมานิดนึง
เราไปดูไอ้สินค้าคงเหลือได้ไหมอาจารย์พัฒน์
สินค้าคงเหลือไม่ ตึกตึกตึกไม่มีเลยครับพี่
ไม่มีนะ แปลว่าเขาเซ็นสัญญาเขาไปอยู่ในไหนไม่รู้
เพราะ รายได้ครึ่งหนึ่งก็เป็น consult
เวลาเขาเซ็นสัญญาเสร็จเขาไปอยู่ในไหนไม่รู้
ถ้าเซ็นสัญญามันจะมีเงินมัดจำไปอยู่ในฝั่งหนี้สินครับพี่
อ๋อ โอเคตัวนี้นะ
น่าจะอยู่ในฝั่งพวกเงินรับล่วงหน้าดูก่อนมีไหม
อืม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 
ไม่ใช่วันนี้ลงอย่างนี้ นะครับ หนี้สินหมุนเวียนแล้วก็พวกเนี่ยเงินรับล่วงหน้า
โอเคก็
ถ้ารายการนี้ยังโตอยู่นะพี่นะ
อืมอืม
ก็ ถือว่ามีงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
แสดงว่านี่ก็คือจะรับรู้แบบเป็น โปรเจกต์ไปนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเงินมัดจำถ้าเกิด ไอรายการเนี้ยก็คือใช้ดูกับไอ้นี่ได้ด้วยนะพี่พวก master คลินิก
อ๋อเหรอ
ที่ลูกค้าจ่ายมาก่อน
อ๋อโอเคจะอยู่ในบัญชีนี้
ใช่ถ้าเห็นแบบรายการนี้โป่งๆอ่ะก็คือลูกค้าเต็มบริษัทพี่
ตึม ลูกค้าตึม
อันนี้ก็ถือว่าสรุปก็คือใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้แต่แพงไปหน่อยถูกไหม
สำหรับตัวนี้ แพงไม่หน่อยเลยพี่90กว่า
อืม <laughs> เล่นตัวอื่นก่อนดีกว่า
ถ้า มันจะไปอีกก็คือต้องพิสูจให้ได้ว่าโตอีกเท่าตัวพี่
เออเออเออ
อันนี้ก็เป็น BB เอ้ยBE
B8
8นะพี่นะ
เออเออ
BE 8ก็98นะ
ครับ
BBIK ฮะ Bluebik นี่ก็
โอ้โหพอกันเลย
PE 92นะฮะแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆแน่นอน
อ๋อ
อันนี้เป็น consult ด้วยขายซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ
อ่ะ ครับ
รายได้จะมาจากขายซอฟต์แวร์ดูก่อน เนี่ยเป็นทั้ง consult ส่วนหนึ่งนะครับ digital transform เนี่ยอยากลง
อืม
ERP ก็ทำได้นะครับ แล้วก็Bluebik นี่ก็จะไปต่างประเทศด้วยครับพี่
ครับ
เนี่ยไปอังกฤษไปเวียดนามฮ่องกง คือ พี่เขากะไปถึง global เลย
ทั่วโลก อืมทั่วโลก
ตัวโลกเลยนะ อ่ะแต่ว่ารายได้จะต่างกับ BE8 เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือรายได้จาก consult ไม่เยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่า อ๋อนี่เนี่ยราย consult กับพวก บริหารเชิงกลยุทธ์นะประมาณ 20 กว่า
อืม ไปอยู่ที่
แล้วก็แต่รายได้เนี่ยจะมาจาก นี่เป็นพวกวางระบบ ERP consult วางระบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอืม
60% รายได้เกินครึ่งมาจากพวกนี้ แล้วก็พวก Big Data Analysis อีก 12
ครับ
ก็คือ ใครอยาก transform บริษัทมาหาเขาได้นะครับ แล้วก็เขาจะ
อืม
ปรึกษาให้ รายได้ที่โตเนี่ยโตมาจากต่างเอ้ยโตมาจากไทยนี่แหละนะครับ ต่างประเทศก็คือ ยังค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบกันอยู่
นิดหน่อย
เนี่ยเส้นหนาๆนี่คือไทยนะพี่ อันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพวกกลุ่มการเงินนะครับถ้าจำไม่ผิด
อืม อืม
ใช่ไหมวะ อีออนี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจำไม่ได้
อืมผ่าน
ตัวนี้แหละนะครับ
ไม่ได้แล้วก็ผ่านไป
ก็เป็นพวกธนาคารการเงินไฟแนนซ์ก็จะมาใช้เขาเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ยุคนี้เป็นยุคของการ Data Transform เนาะ มาดูงบกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว
อืม
Bluebik นะครับ
ครับ
Bluebik ก็ รายได้ก็ค่อยๆค่อยๆโตนะ แต่ลูกหนี้เนี่ยยังโตไม่เยอะเท่าไหร่โตขึ้นแค่เท่าตัวนะ
อืมสู้ BE8 ไม่ได้นะลูกหนี้เขาเนี่ย
BE8 ลูกหนี้โตเยอะจัง
อืม
ถ้าลูกหนี้โต มาเช็คตรงนี้ครับพี่ ระยะเวลาการเก็บหนี้20 44ขึ้นมา99ไอ้นี้แปลกๆเลย
เออ99แล้วยังตัวเลขไม่เยอะ
อาจจะเป็นลูกค้ามาช้า จ่ายเงินช้านิดนึงอะไร
เออ
มาดูนี่งาน consult เหมือนกันเป็นยังไงอันนี้เก็บหนี้ฮะ90เหลือ63เหลือ51นะ
อืมโอเคอันนี้ดี
ไม่อันนี้เก็บหนี้ดีขึ้นนะ ก็ เดี๋ยวอาจจะต้องไปแกะลูกหนี้ของเขาก่อนว่าเป็นอะไรค้างไม่ค้างยืดอะไรอย่างเงี้ยนะของ BE8 นะครับ
อืมอืมอืม อืม
โอเค เพราะว่าแบบชักจะเริ่มเสียวๆ ทีนี้นะครับของ BBIK นะครับก็รายได้โตเนาะกำไรโตนะครับ กระแสเงินสดถือว่าดีเลยนะครับมีค่าเป็นบวกนะครับแล้วก็อัตรากำไรนะฮะ สูงกว่านะครับ สูงกว่า BE8 ด้วยนะ BE8 นี่ยัง เนี่ย gross 40 net 17 นะ BBIK นี่
อืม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 
gross 52 net 20นะ
อืม อืมอืม
โอเค อันนี้ก็ถือว่างบค่อนข้างนิ่งนะครับนิ่งกว่าถ้าเทียบ consult เหมือนกันนะครับ แต่ก็แพงแพงพอๆกันเลยนะฮะ
พอๆกัน พอๆกัน
อันนี้แพงน้อยกว่าหน่อยนะฮะ PE 47โอ้โห growth อะไรกันขนาดนั้นนะอันนี้ก็คือจะคล้ายๆกันแต่ก็คือทำพวกซอฟต์แวร์ด้วยนะ
อืม นี่คือ IIG ใช่ไหม อันนี้ IIG ด้วย
ครับทำพวก ครับ
อืม
ทำพวก CRM ก็มีนะฮะแล้วก็ Salesforce ก็คือใครขายของหาความสัมพันธ์ลูกค้าเนี่ย พี่เขาเป็นตัวแทนมานานแล้วของ IIG
อืม
ERP ก็ทำ Oracle ก็ทำนะฮะ
โอ้ทำอะไรเยอะ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็น วาง consult วางกลยุทธ์ไปนะฮะ มาดูว่ารายได้มาจากไหนกันนะฮะ นี่ ผมว่า IIG นี่น่าจะมาจากขายซอฟต์แวร์มาก่อน
อืม
ขายเสร็จแล้วก็เริ่มมางาน consult นะครับ <coughs> เนี่ยเพราะว่ารายได้จาก CRM นะฮะก็ 57 เปอร์เลยนะครับ ERP 34 นะฮะ
อันนี้ปี 63อ่ะอันนี้ปี 63นะ
แล้วก็ consult นิดหน่อย นี้ปี 6 อันนี้มันจะเรี
เรียง63 64 เรียงมาทางนี้ต้องดู 65
ยงมาเนาะ ก็ขึ้นมานะครับก็จะเหลือ 54 แล้วก็
อืม
ERP 39
อืม
โอเครวมแล้วก็คือ เจ้านี้จะหลักๆเน้นขายซอฟต์แวร์ แล้วก็
อืมอืม
ให้คำแนะนำนิดหน่อยนะฮะ
อืม
ก็คืออาจจะเหมือนขายซอฟต์แวร์แล้วก็มี
ไม่โดดเด่นเท่าไหร่
consult ฟรีให้
ถูกไหมไม่โดดเด่นเท่าไหร่
คือไม่ได้โดดเด่นเรื่อง consult แต่ว่า
อืมอืม ขายซอฟต์แวร์
หาลูกค้า implement ตัว Salesforce เก่งผมว่า
อืมอืม
ใช่อาจจะไม่ได้พัฒนาเองอะไรเงี้ยนะครับ โอเคก็ คือพอดูสัดส่วนเนี่ยจะพอรู้ว่าธุรกิจเขาเป็น อะไรยังไงนะครับ
ครับ
<coughs> โอเค
กำไรขนาด็
ก งานบริการมาดูลูกหนี้ จาก100นะครับขึ้นมา200นะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูระยะเวลาการเก็บหนี้นะครับ
อืม
รายได้ดำเนินธุรกิจนะครับถือว่าโตไวนะพี่โควิดก็ไม่ตายนะ
อืมอืมอืม
เนี่ย400 500 600มา 900นะพี่
1,000 อืมอืม
กำไรนี่โตจาก47ล้านมา83ก็คือโตมาเท่าตัวเงินสด ปีนี้จะร้อนเงินหน่อยนะฮะ น่าจะไปจมลูกหนี้อยู่ อันนี้พอเป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะ gross margin ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
กำไรไม่เยอะ อืมกำไรไม่เยอะ
gross 22 net 8นะฮะ ระยะเวลาการเก็บหนี้ฮะประมาณ60วันนะแสดงว่าอันนี้ใกล้ๆเดิมนะฮะก็
อืม อืมอืม
ไม่น่ากังวลอะไรนะฮะ อันนี้ก็คือไม่น่าห่วงเขานะครับ
กลางๆพี่ว่าบริษัทเนี้ยกลางๆนะ ไปเรื่อยๆ
อันนี้กลางๆนะครับ
อืม
แล้วก็ไปเน้น consult เน้น consult เลยคือ BE8 แล้วก็ ผสมกันระหว่างขายซอฟต์แวร์กับ consult เป็น BB
อืม
ซอฟต์แวร์เยอะหน่อยก็ IIG นะ
โอเค
สามตัวนี้โหดจริงนะฮะ
เออเออ
มาดู Ditto นะครับ
ส รุปว่าพี่ว่า SICT น่าสนใจสุดถูกป่ะ PE ก็ต่ำโกรทก็ดี
คือมันเป็นธุรกิจเฉพาะทางไปเลยพี่
เออ
คือเป็นโรงงานที่แบบ RFID ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืม
<coughs> ถ้าไปดูในรายงานประจำปีนี่เขายังบอกว่าของเขายังโตได้อีกเยอะเลยนะ
อืมอืม
ก็สามารถไปโหลดได้
อืมอืมโอเค
มีเขาบอกโอ้ยกลยุทธ์นะยังโตเยอะเลย
เออเออ
<laughs> เขาว่า
โอเค
<coughs> อันนี้มาดูของโหดนะฮะ
ครับ
ตอนแรกมันจะมารวมกันได้ยังไงทีม G เนี่ย เป็น consultant
อ่า
รับรู้รายได้แบบรับเหมาเลยครับพี่
โอเค
<coughs> ช่วงไหนมีโปรเจกต์ภาครัฐเยอะ ทีม G จะกำไรดีครับพี่
โอเค
โปรเจกต์ภาครัฐน้อยก็จะไม่ค่อยมีกำไรกันสักเท่าไหร่เพราะว่า เขารับรู้ตามเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จนะฮะ คือ พองานเดิน consult เดินก็จะได้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็รับรู้รายได้ไปนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่า <coughs> ช่วงโควิดเนาะงานไม่ค่อยเดินเท่าไหร่กำไรก็จะไม่ค่อยมี
อืม
ส่วน65นี่ก็เอาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน <laughs> โอเคเอาว่าเขาก็อยู่นิ่งๆแถวนี้แหละนะครับสำหรับ
เออ
ทีม G นะ แต่ก็เงินสดเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบตาม
อืมอืม
มูลค่างานที่เขารับ
คือตอนเนี้ยทั้งทีมจีทั้ง Ditto ครับเหมือนเขาร่วมมือกันพยายามหาโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่
เหมือนเขาพยายามหาแบบ อะไรที่เอามารวมกันได้เจ้าของน่าจะสนิทกันผมว่านะ
เออ อืม เหมือนเขาถือหุ้นด้วยกันไม่เหรอใช่ไหม
ดิโต้เนี่ย ใช่ครับพี่
เออ
น่าจะสนิทกันเยอะอยู่นะครับ ก็มีอะไรแปลกๆอีกนะ ดิโต้เนี่ย ตอนแรกแบบคิดว่าขายเครื่องถ่ายเอกสารให้เช่าเนี่ยไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
กลายเป็นเอกสารด้วยแล้วก็พยายามมาเป็นเขาเรียก จัดการ e-document อะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
เห็นว่าจะไปได้งานของไปรษณีย์ไทยด้วย โอเค <coughs> รายได้กำไรเป็นยังไงนะฮะดิโต้ก็ รายได้ก็ ค่อยๆโตนะเนี่ย900 1,000 1,200คือโตเกิน2หลักนี่คือ ผมว่าเก่งแล้วนะรายได้กำไรฮะจาก100ขึ้นมา200ขึ้นมา230นะแล้วก็กระแสเงินสดถือว่าดีเลยนะฮะจากแบบ ปีหนึ่งก็เกินทะลุกำไรไปอีกนะฮะ อัตรากำไรนะถือว่า ใช้ได้นะ
อืมอืม
กำไรขั้นต้น30สุทธิ18นะครับแล้วก็ RALE ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับหลักเกือบ 20% นะครับถือว่าใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ ก็อย่างตอนแรกก็ยังงงเอ๊ะจะแบบไปโปรเจกต์อะไรกันเข้ามานะนี่เขาบอกว่า เริ่มมาเซ็น MOU ตั้งแต่เดือนตุลานะฮะปีที่แล้ว นี่เราจะเอาจุดเด่นของ เราทั้งสองคนเนี่ยเข้ามารวมร่างกันเลยทีเดียวนะฮะ
อืมอืมอืม
โอเค ก็เลยได้โปรเจกต์นี้มานะฮะก็คือเป็น consult นะครับเรื่องของ สวนสัตว์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์อันใหม่นะก็คือเฟส1ก็ 5,000 กว่าล้าน โอเค ถ้า 5,000 ล้านเนี่ยนะครับ
อ่าได้มา
ก็ต้องมาดูว่า มันรับรู้เมื่อไหร่นะฮะ
อืม
โอเคดิโต้นะดิโต้ก็จะรับรู้ไป 30% นะครับก็เป็น 1,600 นะครับแล้วก็
ครับ
<coughs> บริษัทสยาม TC นะครับ 29% นะฮะ ส่วน TEAMG นี่จะ 10% เพราะนั้น
ของ GG ไม่มีผล
<coughs> พวกงานรับเหมาเนี่ยนะครับเอาจริงๆก็ อัตรากำไรก็น่าจะใกล้ๆกับ TEAMG เก่าเนาะก็ประมาณ
อืม 10%
6-7% นะครับก็ไม่น่าจะเกินกว่านี้นะ
อืมไม่เกิน 10 อืม
โอเค 30% เนี่ยเป็นของ ทีม ดิโต้แล้วนะครับ
อืมอืม
ดิโต้แล้วก็ อันนี้ คือ 5,000 30% คือ 1,600 นะครับก็คูณด้วย 0.06 นะฮะก็คือ 6% ก็อยู่ที่ประมาณ96ล้านบาทนะฮะ
ครับ ตีซะ100
ก็ประมาณ100ล้าน
อืม
แล้วก็มาดูอีกว่าจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะ มี kiosk นะครับมีสวนสัตว์นะฮะ ก็จะอยู่ที่คลอง6นะครับ
ใช่ธัญบุรี
ประมาณ66มี5โครงการนะฮะ ถ้าตีไปสมมุติ3ปีเสร็จก็ปีละ30ล้าน
อืม
30ล้าน 30ล้านก็ประมาณสัก 10% ของกำไรนะก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าได้เรื่องของ
อืม โอเค
โปรเจกต์นะครับแล้วก็ได้ที่เข้ามาด้วยว่าจะอะไรยังไงนะครับ
อืม
โอเคแล้วก็จะมีเรื่องของ DITTO TEAMG ที่เข้ากับวงสยามอีกนะครับ
ใช่ใช่ที่ไปบริหารน้ำ
ใช่
วงสยามนี่เขาได้ไอสัมปทานได้ท่อได้อะไรของ East Water ไป
ใช่ใช่ เขาเพิ่งได้มาเรียบร้อยแล้วพี่
อืม
อ่า อันนี้ตั้งร่วมทุนนะ2,000 ล้าน
อ๋อยังเพิ่งตั้งร่วมทุนนะ
เพิ่งตั้ง
ก็ต้องไปดูว่ากี่ถือกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ใช่ถือกี่เปอร์เซ็นต์รายได้กำไรเท่าไหร่นะ ครับ <coughs> แต่ผมว่ากำไรไม่น่าจะได้ระดับเดียวกับของ East Water นะเพราะว่า ค่าสัมปทานอะไรก็แพงกว่านะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ไฟเขียวร่วมลงทุนนะครับ ดิโต้ ก็คือลงทุนไป 2,000 ล้านอาจจะมีกู้ เพิ่มอีกนะครับแล้วก็ ดิโต้ถือ 20% นะเท่ากับ TEAMG เลยก็คือ400ล้าน
ครับ
นะครับและที่เหลือก็เป็น
วงสยาม
วงสยาม ตืด ดิโต้ทางกำไรได้ดีไหมนะฮะ ก็คิดอะไรไม่ออกก็ไปดูของ ชื่ออะไรนะ East Water
อ่า
สะกดยังไงนะพี่ E A S T W เนาะ
EASTW อ่า
นะครับ <coughs> นะครับก็ คิดง่ายๆก็คือส่วนของรายได้ที่มันหายไปนะ <laughs> ก็คือจะเป็นของวงสยาม
เออเออ
นะ
วันนั้นเราก็ดูกันรอบแล้วล่ะ จำไม่ได้
รู้กันรอบไปจำไม่ได้
เออ ว่าหายไปเท่าไหร่
<coughs> รู้สึกจะหายไปเท่าไหร่นะ 30-40% ป่ะ
ใช่ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ
ประมาณ 10% 4 32 1,200 ล้าน
อืมอืม
ของเก่าเขากำไร ประมาณ 20% นะฮะของใหม่เหลือสัก
อ่าอ่า
10% ก็พอนะฮะ <laughs> กะเอาเพราะว่าจ่ายสัมปทานเยอะกว่านะฮะ
ครับ
สมมุตินะเราสามารถปรับตัวเลขเองได้เลยนะ ก็
1,200คูณ10
1,200 ล้านนะคูณ 10%นะ
20% อ่า
ก็120นะเราถือหุ้นอยู่
ครับ 20% 20%
20% ก็คือประมาณ24ล้านต่อปีนะครับ
ที่เข้ามา อืม
ประมาณนี้ ขนาดนี้ Ditto นะ <coughs> ก็อีกประมาณสัก 10%
อ่าก็
แล้วสองโปรเจกต์นี้กำไรก็จะกระโดด 20-30% เลยนะครับ
อ๋อโอเคก็คือเป็น 200ประมาณ300คร่าวๆนะเกือบเกือบสาม
เนี่ย ประมาณนั้น
อืม
นะครับอันนี้ก็230แล้วนะครับจะตีกลมๆไป300
PE เขาเท่าไหร่ตอนนี้
แต่ ฟื้อ PE 92นะ
โอ้โห ก็ไปยากว่ะนะ
ไอ้ ยากนะ
เออ
คือ PE 90นี่คือ ประเมินมูลค่ากันเนี่ย คนที่ประเมินมูลค่าได้ต้องเห็นภาพอนาคตที่ อาจจะมากกว่านี้นะครับ
อืมเขาคง
ถึงจะมีความมั่นใจ
มันก็ไม่มีข่าวอะไรนะนอกจากรับที่รับนี่คือโปรเจกต์ที่ประกาศ
แต่ว่าที่คุยกันอยู่นี่ไม่รู้แต่แบบ
เออเออ แต่ก็
ศักยภาพทำอะไรได้อีกบ้างอะไรอย่างนี้อาจจะต้อง
อืมอืมอืม
ประมาณการเพิ่มเพราะ เขาก็ไม่ได้บอกว่า กำลังจะไปประมูล คือบางบริษัทเขาจะบอกพี่ว่า
จะทำอะไร
กำลังประมูลมูลค่าประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เราได้กะกะได้อันนี้ไม่ได้บอกนะครับ
ถ้า PE
อันนี้หลักๆก็ประมาณนี้
90 90เท่าเนี่ยแล้วโตขึ้นมา30%มันจะเหลือ PE เท่าไหร่
PE 90 เท่าโตขึ้นมา
เออ
30%
เออ
อันนี้ก็คือ 90 ของ มันของเดิมมันคือ 90 ต่อ 1 ถูกไหมพี่
ใช่
จะโตมา 30% ก็เอาข้างล่างเนี่ยคูณไปอีก 30% นะฮะ
เออ
ก็จะเหลือ 71 ครับพี่
โอ้ก็ยังแพงอยู่ดีว่ะ <laughs> ก็ยังแพงอยู่
ก็แพง
อืม
ก็ยังแพงอาจจะต้องโตเกือบ2เท่าอะพี่
อืมต้องใช้อืมต้องใช้สอง
พี่
สองมาจากไหนปัญหาขึ้นมาจากไหน
อันนี้ก็คือเรา เมื่อกี้ 30แล้ว
เกาหัวไปก่อน เออเกาหัวไปก่อนตอนนี้
เอาหัวก่อนนะนี่
โอเคโอเคอ่ะพอได้ไอเดียแล้วอาจารย์พัฒน์ โอ้วันนี้หลายตัวมากๆเลยวันนี้
ได้ครับ
พี่สรุปกันนะตอนนี้ SICT ขึ้นมาก็มีเหตุผลแต่ว่าตัว
ครับ
Ditto แพงไปหน่อย
ครับ
แล้วก็ตัว
ครับ
ทีม G ก็ไปเรื่อยๆนะดูแล้วก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่
เป็นนี่เลยนะ
อืม
ครับ
โอเคโอเคทีม
ก็ถือว่าใช้ได้เลยแต่ละตัว
GPE เท่าไหร่อ่ะตอนนี้
ทีม G นะครับแป๊บหนึ่ง
เออ
ทีม G ไม่น่าจะแพงนะเพราะว่า
ไม่ได้จะแพงนะ
เหมือนเขา อยู่ในกลุ่มแบบรับเหมาแล้วก็
โอ้โหนี่ไง
โอ้โห 79
เห็นป่ะ อืมไม่ได้ทั้งคู่เลยโอเคหาละพอได้ข้อสรุปแล้ว
สายโหดจริง
คืออันนี้คือเราก็ดูงบของเราไปเรื่อยๆนะอันไหนชอบก็ชอบไม่ชอบก็แล้วไปนะครับเราก็ดูงบให้
ได้ครับพี่ ครับ
นะครับตัวหลักๆตัวหลักๆที่ให้มาอาจจะพัดเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มา
โฆษณาไอ้นั่นนะครับคอร์สของอาจารย์หน่อยก่อนจะจบ
ได้ ครับพี่ ก็ อันนี้เว็บนะครับ investidea.in.th นะฮะแล้วก็จะมีคอร์สนะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะ นี่ รวมทั้งวิเคราะห์งบนะแต่ละ sector หาเป้า แล้วก็เรื่องของการสรุปงบนะฮะเดี๋ยวไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็จะมีสรุปออกมาแล้วนะฮะ ก็จะมีไล่เรียงไปแต่ละ sector เลยนะฮะ ถ้าแคปหน้าจอนี้ไว้นะฮะก็เหลือ 2,800 เท่านั้นนะฮะ
ครับ
ติดต่อก็คือ LINE ID นี้ได้เลยนะครับแพท4310เนาะนะครับก็ประมาณนี้ครับ
โอเค ครับผม
ได้
สำหรับคนที่บอกว่าเสียงก้องรบกวนฟังย้อนหลังอีกทีนะครับเพราะว่าวันนี้เราให้หุ้นเยอะมากนะครับหมายถึงว่าบอกวิธีวิเคราะห์นะในไอเดียของเรานะ
โอเค ครับ
เราไม่ใช่นักวิเคราะห์นะอาจารย์พัฒน์ไม่ใช่นักวิเคราะห์แต่ว่าเป็นคนที่
ครับ
ศึกษาเรื่องงบการเงินมา หลายสิบปีแล้วนะครับก็มาเล่าให้ฟังทำเป็นคอร์สเป็นอะไร
ครับ อ่า ครับ
ใครสนใจก็เข้าไปเลย
ได้
ไปเรียนได้
ได้ครับ
โอเค
โอเค
อาจารย์พัฒน์
ก็
stop share ครับ
ต้องแชร์กัน
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์พัฒน์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ